สวัสดีจ้า วันนี้ก็มาพบกับแม่อิ๋วอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้แม่อิ๋วพามาดูต้นว่านหางจระเข้ออกดอกค่ะ นานๆจะเห็นทีนะคะ ไม่ค่อยได้เห็น ว่านหางจระเข้เนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะออกดอกช่วงหน้าร้อน ก็เป็นช่วงนี้พอดีเลย ลักษณะดอกของเขาจะเป็น ดอกที่ไปบานบริเวณปลายของ ปลายยอดนะคะ ลักษณะดอกจะเป็นกระเปาะ สี แดงอมเหลือง มีก้านช่อดอกที่ยาว ยาวสูงสุดได้ถึง เก้าสิบ เซนทีเดียวเลยนะคะ อันนี้ก็เป็น คลีบปลาวาฬก็ออกดอกเช่นกันค่ะ แม่อิ๋วเอามาให้ดูวันนี้ทั้งคลีบปลาวาฬแล้วก็ว่านหางจระเข้แล้วพบกับแม่อิ๋วใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ